ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ที่นึกถึงบ้านคุณครูดาวเป็นที่แรก ให้ความไว้วางใจ แล้วก็เชื่อมั่นในบ้านคุณครูดาวที่เลือกบ้านคุณครูดาวเป็นสถานที่ในการให้การศึกษาสำหรับลูกๆของท่านขอบพระคุณมากค่ะ ตบมือ
ภาษาอะไรเมื่อกี้ไอติม
ภาษาเหนือโกรธแปลว่าโคตร
โกรธ แปลว่าอะไรภาษาเหนือ
โคตร
โอ้ยมันจะดับแล้ว
ฮะ
ไปเลย
ก็โกรธ
ปักนัดปักคันนัด ปัก
บักคนัดแปลว่าอะไร
สับปะรด
ไอติมสับปะรดเหรอ
ใช่
ใช่ไหมเตยตอง แล้วกัจจังอ่ะสับปะรดแปลว่าอะไร
ปักคนัดกับปัดนัด
อ๋อภาษา
ก็ยัง
แล้วก็ยานัดยานัด
เออย่านัดย่านัดเป็นภาษาใต้เนาะสับปะรด
ยานัดภาษา
ย่านัด ก็คือสับปะรดนั่นเอง อ่ะเขียนคำไหนอีกอ่ะเขียนคำไหนอีก
อ๋อ
เขียนคำไหนอีก
แร่
หาภาษาแรง
แร่ภาษาใต้แปลว่ามอง
แร่แร่เหรอ ภาษาใต้แปลว่า
โหมันเป็น
แปลว่าอะไรติม
มองมองภาษาใต้
อ๋อมอง เตยตองอ่ะเตยตองกำลังลอก
เฮ้ยถิ่นเหนือแปลว่ากอกค่ะ
ฮะ
ภาษาอีสานแก้วน้ำแปลว่าจอก
อ๋อแก้วน้ำแปลว่าจอกภาษาอีสานอ๋อจอกใช่ไหม อ๋อแก้วน้ำก็คือจอก
กระจกแว่น แว่น
เขากดเอง
แว่น
เดี๋ยวกระจกเขาเขียนเจ้าได้ไง เออเขาจิงโจ้
จก
เออให้มันได้ความรู้หน่อยไม่ใช่ลอกอย่างเดียว
ช้อน
พูดมาเลยพูดมาเลยตีมกัจจังเตยตอง
แปลว่าจ้อง
แว่นอันนี้จกแว่น
ฮะ
จ้อง
จอง
ช้อน
ช้อนอ๋อช้อน
เดี๋ยวอย่าแยกกันพูดฉันยังไม่เสร็จเลย
ต่อไปภาษาอีสานละ ซ่อน ซ่อน ภาษาอีสานแล้วซ่อน
เสร็จแล้ว ไม่เสร็จเลยเขาไว
โอเคต่อไปหน้าหนูบ้าง
เด็กเด็กหน่อยเด็กหน่อย
เออเตยกับตองพูดสิ
เด็กหน่อย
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 ภาษาอีสานภาษาอีสานนั่นก็คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเอง
ละอ่อน
ละอ่อน ละอ่อนภาษา
เหนือแปลว่า
ภาษาเหนือแปลว่าเด็กเนาะ
เด็กหน่อย
เด็กหน่อย
ว่ายเด็ก
ละอ่อนละอ่อนภาษาเหนือแปลว่าเด็ก
อันนี้เป็นเด็กน้อย
เด็กน้อย เด็กน้อย เด็กน้อยน้อยน้อย
น้อยมากเลย
ดวงจันทร์ภาษาอีสาน
ดวงจันทร์ภาษาอีสานแปลว่า
คืออะไร คืออะไร
อีเกิล อีเกิล
อ๋อโอเค แจ๋วเลยเก่งมากนะทั้งสี่คนเนาะเออได้
ขอบคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ที่นึกถึงบ้านคุณครูดาวเป็นที่แรก ให้ความไว้วางใจ แล้วก็เชื่อมั่นในบ้านคุณครูดาวที่เลือกบ้านคุณครูดาวเป็นสถานที่ในการ ให้การศึกษาสำหรับลูกๆของท่านขอบพระคุณมากค่ะ ตบมือ